สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำอาหารเพื่อสุขภาพกันนะคะ จานนี้ไม่มีข้าวไม่มีแป้งนะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เราได้แชร์วิธีทำข้าวดอกกะหล่ำให้เพื่อนๆไปแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วหวังว่าเพื่อนๆจะได้ทดลองทำดูแล้วนะคะ รวมถึงวิธีการล้างดอกกะหล่ำก่อนนำมาทำข้าวด้วยนะคะ และเดี๋ยววันนี้เราจะบอกเพื่อนๆวิธีการทำข้าวดอกกะหล่ำอีกครั้งแบบคร่าวๆนะคะ นำดอกกะหล่ำที่ล้างสะอาดดีแล้วนี้นะคะ มาพักให้สะเด็ดน้ำสักเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาเข้าเครื่องขูดนะคะ เป็นเครื่องขูดชีสหรือว่าเป็นเครื่องขูด เอ่อ เส้นมะละกอก็ได้นะคะ ทำให้เขาเป็นเม็ดๆแบบนี้ลักษณะคล้ายๆข้าวนะคะ วันนี้เราจะใช้ปริมาณ สองถ้วยนะคะ การทานหนึ่งเสิร์ฟนี่ก็หนึ่งถ้วยก็พอนะคะ แล้วก็นำน้ำมันมะพร้าวนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะใส่หม้อ แล้วก็นำไปผัดให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทยได้นิดหน่อยนะคะ ให้เขามีรสชาติ หรือว่าจะทำเป็นข้าวผัดเลยก็ได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้เราจะทำเป็นข้าวแล้วก็รับประทานกับกับข้าวชนิดอื่นนะคะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ ให้มีความร้อนระอุอยู่ในหม้อประมาณ สามถึงห้า นาทีก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะทุกคน อันนี้คือปิดไฟก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยปิดฝาแล้วก็นำออกจากเตาเลยนะคะ พักข้าวดอกกระหล่ำของเราไว้นะคะ เราจะมาทำกับข้าวกันค่ะ อันนี้คือเต้าหู้แข็งนะคะ เราจะนำเต้าหู้แข็งเนี่ยมาซับน้ำให้แห้งนะคะ แล้วเราก็จะสไลด์เป็นชิ้นบางๆเตรียมไว้ค่ะขนาดของชิ้นเต้าหู้นี่เพื่อนๆสามารถหั่นได้ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เพียงครึ่งก้อนนะคะ อันนี้คือแป้งอเนกประสงค์ค่ะ นำชิ้นเต้าหู้ที่เราหั่นไว้เนี่ยนะคะ มาชุบแป้งให้ทั่วดีเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำชิ้นเต้าหู้ที่เราคลุกแป้งเนี่ยค่ะ ลงไปทอดนะคะ คล้ายๆลงไปจีนะคะ แต่ว่าเราก็ใส่น้ำมันลงไปให้มีความแบบว่ากรอบๆนิดนึงค่ะ พลิกกลับไปกลับมานะคะ ให้สุกเหลืองหอมดีเลยนะคะ พอได้ลักษณะที่เราพอใจแล้วเราก็พักใส่จานไว้ค่ะ อันนี้คือเห็ดแชมปิยองกระป๋องนะคะ วันนี้เราใช้เห็ดแชมปิยองกระป๋อง เพราะว่าผิวสัมผัสเขาจะมีความแบบว่ากรุบกรอบนะคะ ซึ่งมันอร่อยมากเนาะ เวลาเคี้ยวมันก็คืออร่อยดี นำมาหั่นเป็นสไลด์เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ และเดี๋ยวเราก็จะนำลงไปผัดในกระทะที่เราทอดเต้าหู้ไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ใช้กระทะเดิมเลยนะคะทุกคน ผัดให้เขาร้อนดีเลยนะคะ พอผัดเห็ดร้อนดีแล้วนะคะ ก็พักไว้ค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำเกรวี่กันค่ะ วันนี้ขออนุญาตใช้น้ำเกรวี่สำเร็จรูปนะคะ ทุกคนนำน้ำหนึ่งถ้วย แล้วก็จะมีน้ำเกรวี่สำหรับราดไก่นะคะ ทุกคน มันจะคล้ายๆลักษณะเหมือนข้าวหน้าไก่ประมาณนี้นะคะ หรือว่าลักษณะที่ทำออกมาแล้วก็จะคล้ายๆราดหน้านะคะนำผงเกรวี่อันนี้นะคะ มาผสมน้ำแล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ตั้งไฟให้เดือดนะคะ ในระหว่างตั้งไฟก็คนให้เข้ากันนะคะ ระวังมันจะติดหม้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ ใส่ข้าว เอ่อ ดอกกะหล่ำปีลงไปหนึ่งถ้วยค่ะ คือเราจะมาจัดจานให้สวยงามเลยนะคะทุกคน แล้วก็โรยพาสเล่แห้งนะคะ ตกแต่งให้มันมีสีสันสีเขียวเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ใส่ชิ้นเต้าหู้ลงไป วันนี้เราใส่สองชิ้นนะคะ เพราะว่าวันนี้ทำแล้วก็รับประทานได้สองที่นะคะ แล้วก็ใส่เห็ดแชมปิยองที่เราผัดไว้นะคะลงไป หลังจากนั้นเราก็จะจัดการราดน้ำเกรวี่นะคะ น้ำเกรวี่อันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นผงสำเร็จรูปนะคะ มันก็จะมีความอร่อยมากค่ะ ไว้เดี๋ยวเราจะหาสูตรแล้วก็จะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมในคลิปถัดๆไปนะคะ สำหรับเมนูในวันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียในการทำอาหารเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน เพื่อนๆก็สามารถดัดแปลงได้นะคะ หาวัตถุดิบที่เรามีนะคะ เพื่อมารับประทานกับข้าวดอกกะหล่ำค่ะ เป็นยังไงคะ เมนูข้าวดอกกะหล่ำกับเต้าหู้แล้วก็เห็ดแชมปิยองราดน้ำเกรวี่ในวันนี้น่าอร่อยไหมคะทุกคน หลังจากชิมแล้วนะคะ ก็จะขอบอกว่าอร่อยมากนะคะ ข้าวดอกกะหล่ำอันนี้ก็เหมือนข้าวเลยค่ะทุกคน เวลารับประทานเข้าไปเนี่ยก็ เอ่อ สมองเขาก็ตอบรับนะคะว่า เออ เธอกำลังทานข้าวอยู่นะประมาณนี้นะคะ ซึ่งจานนี้เราทำเป็นมื้อค่ำนะคะ แล้วก็ขอบอกว่าใช้เวลาที่แบบสั้นมากๆเลยนะคะ ก็ได้อาหารหนึ่งจานแล้ว เห็ดแล้วก็เต้าหู้ก็คืออร่อยมากๆค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนได้ในการทำอาหารมื้อค่ำนะคะ แล้วก็แคลอรี่ต่ำเป็นเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมีคลิปอาหารเมนูต่างๆมาฝากกันอีกในคลิปถัดไปค่ะ ถ้าใครได้ลองทำแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ